โอ้โห นั่นวัวควายช้างม้า อยู่บนหลังตัวอะไรเนี่ยชิต้านี่ตัวอะไร
ก็ เล่นบ้านลม แรปเตอร์
แรปเตอร์ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วตัวนี้มันกินเนื้อหรือกินพืช
ไม่ได้
เฮ้ย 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 ทีเล็ก
ไข่
ทีเล็ก ทีเล็กมา ทีเล็กมา วัวควายอยู่หนีแล้วหนีแล้ว
อยากเล่นบ้านลมมันมีคนเล่น
เราแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ทีเล็กร้องเมื่อกี้นี้ เราต้องวิ่งหนีซะแล้ว เฮ้ย ร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้วชิต้า เสียงน่ากลัวมาก มาวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนี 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 วิ่งหนี
ตัว
ดูสิ วิ่งหนีเร็วมาก วิ่งหนีเร็วมาก ไปเลย โอ้โห ทำไมพอลงพื้นแล้ววิ่งช้า ไปเลย ไปเลย หนีทีเล็กกัน เฮ้ย ช้างวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ว ทีเล็กมันมาอีกแล้ว วิ่งหนี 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 เพราะว่าทีเล็กกินพืช เอ้ย กินเนื้อนะ ใช่ไหม วิ่งหนีบนทางซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกไปมา แล้วก็วิ่งหนีลงหญ้า โอ้ย แล้วก็หงายท้องไปเลย ต่อมา เราต้องพาควายและวัววิ่งหนีด้วยก่อนที่ทีเล็กมันจะตื่น ดูสิ มันหลับอยู่ มันหลับอยู่
มันกำลังสู้ทีเล็ก ทีทีเล็กอยู่
เหรอ
มันมีสามตัว
นี่ไหน ไดโนเสาร์ตัวไหน
นี่นี่
ตัวนั้นเป็นพวกของเราหรือเปล่า ใช่เหรอ งั้นเราวิ่งหนีเลย วิ่งหนี วิ่งหนีไป ไปเลย ไปเลย ควาย
เล่นบ้านลม
ไปเลย
ผมก็เห็นมีคนเล่นบ้าน
และนั่นก็วัว โอ้โห เจ้าทีเล็กหลับยาวเลย เราได้โอกาสวิ่งหนีต่อ ไปเลย ดีนะ ที่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ แรปเตอร์ แรปเตอร์เป็นพวกของเรา อ๋อ ชิต้าไปเก็บควายมาให้แม่สิ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย